ทีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับเห็นผลงานอันยิ่งใหญ่ตรงนี้แล้วเนี่ยน่าจะเริ่มสนใจในตัวของอาจารย์รวมถึงมุมมองความคิดและการสิ่งที่อาจารย์ไปศึกษามาด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ต้องถามอาจารย์ถึงจุดเริ่มต้น
ครับ
ชีวิตการศึกษาตรงนี้ของอาจารย์นิดหนึ่งครับ
ครับผมเข้ามาเรียนวิศวะลาดกระบังนะครับด้วยโควต้าช้างเผือก
ครับ
นะครับเพราะว่าเป็นเด็กต่างจังหวัดมาจากระยองนะครับ
อืม
แล้วก็ชอบทางด้านการก่อสร้างตั้งแต่เด็กๆเห็นมีคนสร้างสะพานโกลเด้นเกตสร้างตึกเอ็มไพร์สเตทเป็นร้อยชั้นนะครับสร้างเขื่อนมหึมา
ครับ อ๋อ อืม
สร้างอุโมงค์ลอดใต้ทะเลนะ
ครับ
มีความคิดว่าวันหนึ่งเราอยากจะเป็นคนที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ได้บ้าง
อาจารย์ไปสนใจตรงนี้คืออาจารย์ไปอ่านหนังสือหรือว่า
ใช่
เห็นยังไงฮะ
ใช่ครับปกติแล้วโครงสร้างอะไรที่มันสวยๆมันก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์ค เป็นอัตลักษณ์ของเมือง
อ๋อของแต่ละประเทศแต่ละจุดต่างๆครับ
ใช่ครับ ยกตัวอย่างเช่นไอ้หอเอนปิซ่าสร้างมาเป็นเป็นแปดร้อยเก้าร้อยปีแล้วนะครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ที่ปารีสใช่ไหมครับเห็นไหมหอไอเฟล
อืม
นี่ก็เป็นผลงานนั้นทางด้านวิศวกรรมโยธาทั้งสิ้น
ครับ
ไปซานฟรานซิสโกก็มีสะพานโกลเด้นเกต
อืม
ไปนิวยอร์กก็ต้องถ่ายรูปกับตึกเอ็มไพร์สเตทอย่างเงี้ยก็อยากว่าอยากจะเป็นวิศวกรที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานพวกนี้บ้าง
ครับ
นะครับแล้วก็ได้โควต้ามาเรียนที่วิศวะลาดกระบัง
ครับ
ตอนนั้นไม่ต้องสอบเอนทรานซ์นะครับก็พยายามจะดึงเขาเรียกโควต้าช้างเผือก
อืม ครับ
เด็กเก่งๆจากต่างจังหวัดเข้ามาเรียนที่วิศวะลาดกระบัง
อืม
ก็ได้รับโอกาสนี้นะครับก็เรียนจบก็ไปจบปริญญาโททางด้านวิศวกรรมโยธาสิ่งแวดล้อมที่วิสคอนซิน
ครับ
ปกติเรียนสองปีนะปีเดียวจบแล้ว
วันนี้ปริญญาโท
ปริญญาโทนะครับเร็วนะครับ
รวดเร็วมากนะอาจารย์ ครับผม
แล้วจากนั้นก็ปริญญาเอกที่ เอ็ม ไอ ที Massachusetts Institute of Technology
เป็นสถาบันที่ยิ่งใหญ่และมีชื่อทางด้านเทคโนโลยีมากๆครับผม
ครับ ก็ถือว่าทางท่านวิศวกรรมถือว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับก็ไปเรียนแล้วก็มุ่งเน้นทางด้านการก่อสร้างใต้ดินและอุโมงค์
ครับ
เพราะตอนนั้นคิดอย่างเดียวว่า นะครับว่ากรุงเทพนะครับปัญหาการจราจรต้องมีการแก้ไข
อือฮึ อาจารย์ครับในขณะนั้นทุกคนเนี่ยกำลังสนใจกับสิ่งที่มันจะลอยฟ้าได้แต่อาจารย์กลับลงไปใต้ดินอาจารย์อาจารย์มุมมองยังไงตอนนั้นฮะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยเกิดขึ้นเป็นร้อยปีแล้ว
ครับ
นะครับในยุโรปนะครับในอเมริกาก็เป็นร้อยปีแล้วในอังกฤษ
แต่ไม่ใช่ประเทศไทย
ไม่ใช่ประเทศไทย
ครับ
และในเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ควรมันควรรักษาทัศนียภาพของเมืองไว้ไม่ควรจะมีลอยฟ้า
อ่าฮะ
แต่ด้วยเหตุเพราะอะไรหลายๆอย่างมันก็เกิดลอยฟ้าขึ้นมาเราไม่ว่ากันแต่ว่าโครงการต่อไปว่าควรจะเป็นใต้ดิน
โอ้ อืม
ตามฝันของผมนะตั้งแต่เป็นนักเรียนนะครับและเชื่อว่าน่าจะเป็นฝันคนไทยทุกคนที่มีโอกาสเห็นต่างประเทศที่มันสวยงามจริงๆใช่
ฮะ อืม อังกฤษนี่เขาเรียกว่า tube นะฮะมีมานานมาก
นะครับ ร้อยกว่าปี
ครับ
อันดับที่แรกของโลกครับ
อืม
มาขอทำงานที่รถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกสายที่เราวิ่งกันอยู่ครับสาย
ที่ใช้กันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะครับ
ใช่ครับสายเฉลิมราชมงคลที่ใช้อยู่
ครับ
นะครับผมก็ทำงานปีกว่า นะเขาเห็นว่ามีความตั้งใจเป็นนักศึกษาอยู่นะครับก็เลยเป็นวิศวกรที่ปรึกษาดูแลเรื่องการออกแบบแล้วทำงานด้วยความแบบลุยเต็มที่
ฮะ อ๋อ อาจารย์ได้ไปขุดกับเขาไหม
โอ้ได้ไปอยู่หน้าเครื่องเจาะทำทุกอย่างเลย
ครับ
แล้วความรู้ตรงนี้ไปจบปริญญาเอก
อือฮึ
แล้วข้อมูลตรงนี้ยังใช้ในการวิจัยในปัจจุบันอยู่
อ๋อ
และระหว่างที่กลับจาก จากเมืองไทยไปอยู่ที่อเมริกากลับไปเรียนต่อเนี่ยนะครับก็ได้รับเลือกเข้าเรียนในอีกสาขาวิชาหนึ่ง
อือฮึ
ทางด้านบริหารนโยบายและเทคโนโลยี
ปริญญาโทสองใบเอกหนึ่งใบจากเอ็มไอทีนะครับแล้วก็ได้รับเลือกได้รับการเรียกตัว
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับ
จากหลากหลายสถาบันให้ไปทำงาน
ใช่ครับ
เงินเดือนสูงลิบลิ่วเลย
ใช่
อุปสรรคระหว่างนั้นก่อนที่จะถึงตรงนั้นเป็นไงบ้างครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยเรามีความฝันตั้งแต่เด็กๆเราอยากจะไปเรียนต่างประเทศ
อืม
แต่ทีนี้ด้วยตัวผมเป็นเด็กต่างจังหวัด
ครับ
ความรู้เรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยเราค่อนข้างจำกัด
อ๋อ
นะครับเราโอกาสเข้าถึงครูดีๆนะครับทรัพยากรดีๆมันไม่มีนะครับมาเรียนก็มาเรียนด้วยโควต้าช้างเผือก
อือฮึ
แต่ความรู้ภาษาอังกฤษมันต้องใช้เวลานาน
ครับ
เพราะงั้นภาษาอังกฤษเราอ่อนมากเหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วไปจะไปเรียนต่างประเทศก็ต้องสอบอเมริกาต้องสอบ
อือฮึ
โทเฟิล
อาจารย์ทำยังไงฮะ
นะครับ ก็ไปสอบเหมือนกับเขาอะนะครับเสียเงินไปสอบสอบเขาได้สี่ร้อยกว่า
ครับ
คะแนนเต็มตั้งหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
เรียกว่าแค่นี้ไม่มีทางไปได้หรอก
อ่าฮะ
เพราะมหาลัยดีๆก็ต้องอย่างน้อยห้าร้อยห้าสิบ
แล้ว เอ็ม ไอ ที นะอาจารย์ที่อาจารย์ไปเนี่ย
ก็ต้องหกร้อยขึ้นใช่
ครับ
ก็สอบไป สอบไปนะครับไปแลกเช็ค นะครับ
อ่าฮะ
แลกเช็คเพื่อจะเอาไปสมัคร
ครับ
แลกไปจนคนพนักงานพี่ที่เขาเขาแลกให้เขาบอกคนอื่นเขาไปกันหมดแล้วน้องไม่ไปสักที เพราะแลกไปถึงสิบสี่ครั้ง
สิบสี่ครั้ง
สอบไปถึงสิบสี่ครั้ง
ครับ
กว่าจะประสบความสำเร็จ
คือกว่าจะมั่นใจกว่าจะได้คะแนนที่พอใจ
ใช่นี่สมจะส่งไปให้เขาได้
แล้วพอพอไปจริงๆแล้วเนี่ยเป็นไงบ้างครับภาษาไหวไหมตอนนั้น
ก็ไม่ได้ไหวเหมือนกันเพราะนั่นมันก็เป็นตัวแค่นะครับมันเป็นแค่ทฤษฎี
ครับ อือฮึอ๋อใช่ใช่ใช่
ก็ขยันไปอย่างเดียวแต่การใช้นั้นไม่มีโอกาสได้ใช้
ครับ
แต่ด้วยความมุมานะ
อือฮึ
มันก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว
การเรียนที่นู่นเขาบอกว่าหนักมาก
หนักจริงๆก็เรียกว่าเป็นที่รวมคนเก่ง
เป็นยังไงฮะ อืม
จากทั่วโลกเก่งทุกอย่างแถมสติปัญญาดี
ครับ อืม
ดี เอ็น เอ ดีอยู่แล้วด้วยเจอคนพวกนี้ก็เหนื่อย
ฮะ
นะครับแต่ว่าด้วยความมุมานะนะครับจนสามารถทำคะแนนได้ดีจนระดับท็อปของเขาได้
ครับผม
แล้วก็ยังมีโอกาสได้รับเลือกไปเรียนอีกสาขาหนึ่ง
ครับผม
นะครับนี่ก็ถือว่ามาจากความมุมานะจริงๆนะครับ
อือฮึ หลายที่ก็เรียกเงินเดือนอาจารย์นี่เยอะมาก
ใช่ครับ
ให้เป็นหลักล้านถึงไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ถึงล้านด้วย
ใช่ครับรวมๆแล้วตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงเศรษฐกิจที่เฟื่องฟูจริงๆนะครับอเมริกาขยายตัวมากโดยเฉพาะทางด้านวาณิชธนกิจ
ครับ อืม
นะครับยิ่งมีการควบรวมของของธนาคารการควบรวมของของบริษัทต่างๆในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จะได้เงินอะไรเยอะมากเลยธนาคารโลกก็ยื่นข้อเสนอให้ไปทำนะครับหน่วยงานทางด้านการเงิน
ครับ ครับ
นะครับมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลกในอเมริกาก็ยื่นข้อเสนอนะครับ
อือฮึ
มันก็น่าสนใจนะครับเพราะรายได้สูงแล้วชีวิตความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตดี
นั่นน่ะสิครับอาจารย์
นะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เรามองดูว่าที่เราไปอเมริกาเนี่ยความฝันเราคืออะไร
อืม
ความฝันตั้งแต่เด็กก็คือเราอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของของเมืองไทย
ครับ
ถ้าเราไปเรียนเพื่อเอาความรู้มาแล้วความรู้ตรงนี้ เมืองไทยต้องการมาก
อือฮึ
นะครับก็เลยคิดมาว่า ถ้าเกิดเราอยู่ที่สหรัฐอเมริกาหรือประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ยมีเราอีกสิบคนร้อยคนประเทศเขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก
อ่าฮะ
เพราะว่ามีคนอีกเก่งเยอะแยะหมดแล้วแล้วก็เป็นกลไกเครื่องจักรเล็กตัวหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ที่จะดำเนินไปนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอย่างเราเนี่ยกลับมาในเมืองไทยถึงแม้ว่าอาจจะมีอุปสรรคเยอะ สิ่งแวดล้อมไม่เอื้ออำนวย
ครับ
แต่เรายังสร้างแรงบันดาลใจให้คนรุ่นต่อๆไปได้แล้วใช้ความรู้เรา นะครับในการให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ได้บ้างเราคิดอย่างนั้น
อ๋อ
ก็เลยคิดกลับมานะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่นี่
อาจารย์เลือกมาเป็นอาจารย์ที่เมืองไทย
ใช่ ใช่
อือฮึ
เรามีความสุขใจที่ได้กลับมาและเวลาผ่านพ้นไปได้ทำงานที่เรารัก
ครับ
ได้อยู่กับเด็กๆนักศึกษา
อือฮึ
สร้างแรงบันดาลใจให้เขา
ครับ
นะครับนี่ก็สิบปีแล้วออกเป็นสิบรุ่นแล้วนะครับแล้วได้ทำงานวิจัย
ครับผม
นะครับแล้วก็เราประสบความสำเร็จมากเราสามารถทำงานวิจัยซึ่งมีคนอ้างอิงเป็นอันดับที่ห้าของโลก
อันนี้คือหมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยแล้ว
ไม่ใช่ครับ
แต่ว่านักวิชาการต่างๆทั่วโลกทุกภาษาเนี่ย
ถูกใช่
เรื่องของอาจารย์เป็น reference ในการทำงานต่อไป
ถูกต้อง ถูกต้องเป็นอันดับที่ห้าของโลกอันดับที่หนึ่งของประเทศไทย
ครับ โอ้โห
ถือว่ายิ่งใหญ่มากในการเป็นนักวิชาการคนหนึ่งในประเทศอย่างประเทศไทย
ครับ ฮะ ครับ
นะครับถือว่าเรามีความภูมิใจมากที่จากบราซิลจากอเมริกายุโรปญี่ปุ่น
อ่าฮะอ่าฮะ
นะครับอ้างอิงชื่อเรา ในการทำงานของเขา
ครับผม ซึ่งนั่นแปลว่านอกจากอาจารย์จะนำความรู้ที่ได้มาถ่ายทอดแล้วเนี่ยอาจารย์หยิบความรู้ตรงนั้นมาใช้งานจริงๆด้วย
ครับ ใช่
จุดที่อาจารย์นำมาใช้จริงๆในประเทศไทยที่ว่าเปลี่ยนแปลงเนี่ยครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
มีอะไรบ้าง
ทฤษฎีของเราได้นำมาใช้ในโครงการรถไฟฟ้าใต้ดิน
ครับ
ส่วนต่อส่วนขยาย
อือฮึ
นะครับในเรื่องการออกแบบ
ครับ
ในเรื่องการพัฒนา นะครับตรงนี้ได้เห็นเห็นชัดนะครับ
อืม
แล้วก็ได้สร้างความรู้ใหม่ โดยมีสิทธิบัตรที่ดำเนินการจดอยู่เนี่ยนะครับห้าสิทธิบัตร
อือฮึ
แล้วก็แต่งตำราวิศวกรรมอุโมงค์เล่มแรกของไทย
ครับ
เทคโนโลยีและอุโมงค์เล่มหนึ่งและเป็นบรรณาธิการนะครับทางด้านนะครับอุโมงค์อีกหนึ่งเล่มนะครับสามเล่ม
ครับผม
ครับ
ถึงตรงนี้อาจารย์มองว่าชีวิตอาจารย์ประสบความสำเร็จหรือยังครับ
คิดว่าก็ภูมิใจและดีใจ
ครับ
นะครับแต่ถามว่ายังต้องทำต่อไหมยังคงต้องทำต่อ
ทำอะไรต่อฮะอาจารย์ฮะ
ก็อันดับแรกคืออยากจะสร้างแรงบันดาลใจกับคนรุ่นต่อๆไป
ครับ
ว่าถ้าเกิดคุณมีอุดมการณ์และคุณที่พยายามต่อสู้ไป คิดว่า จะสร้างความเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อย
ครับ
และประเทศไทยต้องการคุณทุกคน ห้ามบ่น
อือฮึ
นะครับ ทนทนได้
ครับ
นะครับแต่เอาพลังบ่น นะครับมาร่วมมาสร้างความเปลี่ยนแปลงมาสร้างพัฒนาตัวเองแล้วต่อสู้ด้วยกันไม่ฉะนั้นเราอายุไปอีกห้า หกสิบ เจ็ดสิบปีเราก็ต้องบ่นอยู่อย่างนี้
อือฮึ ฮะ
แล้วลูกหลานเราก็ต้องบ่นต่อ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเมืองไทยตั้งใจจริงๆ
ครับ
ขอเวลาแค่ยี่สิบปี
เราสู้ได้อาจารย์
ยี่สิบปีสู้ใครก็ได้
ครับ
ในโลก
อือฮึ
ยี่สิบปีเท่านั้น
อาจารย์พูดมาแบบนี้เนี่ยผมรู้สึกแล้วนะว่านี่คือแรงบันดาลใจที่ผมได้รับมาส่วนหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับอาจารย์ครับตอนนี้ผมอยากเห็นผลงานอาจารย์ทั้งสิ่งที่อาจารย์คิดโปรเจกต์ต่อๆไปด้วย
ครับ ครับ
นะฮะเผื่อจะเป็นแรงบันดาลใจที่เพิ่มเติมขึ้นไปอีกอาจารย์พอมีให้ชมไหมครับวันนี้
ครับ มีแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับเรื่องของน้ำกันตอนนี้น้ำเป็นเรื่องที่สำคัญ
ครับ อือหือ โอ้หลายคนสนใจมาก
นะครับ ใช่ครับเดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ
ครับ มีมีที่นี่เลย
มีเลยครับ
โอเคเยี่ยมเลยฮะงั้นเดี๋ยวรบกวนอาจารย์นำเลยนะฮะ
นะครับ ครับ ครับไปเลยครับ
ครับผมไปพร้อมๆกันครับคุณผู้ชมครับ